ว้าว วันนี้พี่บอยมาในชุดสีแดง อันนี้ชุดปีนี้ป่ะคะ
โควิด
โอ้ย <laughs> ชุดนี้นานแล้วดิ สวย มันเป็นผ้ากำมะหยี่ บ่ค่อย อ้ายบ่ได้เอามาใส่ นี่เอามาใส่แล้ว สวยมาก เคยเห็นพี่บอยใส่สีแดง พี่น้อง ออกจากต่อ ปักเพชรเต็มเลย ชุดนี้หนักบ่คะอ้าย มันเพชรมันเต็มเลย คักคัก เชิญ เนี่ยพี่น้อง
เก่าแต่ก่อนโควิด
ไม่ได้ใส่เนี่ย ชุดสีเขียวอ้ายบอกมาใส่ สีเขียวอัน สีเขียวพาสเทล แต่ว่าชุดอ้ายหลายอยู่ดิ แต่ว่ามันก็จะมีฉาก มีฉากที่ต้องใส่ มันเข้ากับฉากด้วย ก็จะมีชุดนี้ที่เป็นชุดใหม่ของปีนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้แต่โดนแล้ว ใส่สีแดงแล้วดูเข้ม มันสะดุดตาดี หนูว่าพี่บอยใส่สีนี้คือสะดุดตา พี่น้องว่าอ้ายใส่สีนี้แล้วหล่อบ่ค่ะ ใส่สีนี้แล้วรู้สึกยังไง คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะ